Good morning. Hi everyone. Welcome to our vlog. ALALA feat PiXXiE. เดี๋ยวหนูจะเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะทุกคน หายใจออก
ใคร introvert แต่ฉัน introvert
คือ inter อะค่ะทำไมมันชื่อแกะคือแบบมันเป็น sheep เหรอนึกว่าแบบ
เพราะเขาแกะมาให้
sheep แบบแกะ
อ๋อ
ปลาแกะ ปลาแกะ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พวกเรามาถ่าย MV เพลง Introvert นะคะ ก็เป็นเพลงที่ PiXXiE เนี่ยไป featuring กับน้องๆ ALALA นะคะ ซึ่งก็เป็นการทำงานที่สนุกสนานมากๆนะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มซีนแรกก็เป็นอิงโกะถ่ายกับน้องคริสแล้วก็น้องมินนี่นะคะ ปกติเราเป็นน้องคนเล็กอะ ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะอยากเป็นน้องเหมือนเดิมอะเซตเขาน่ารักมากเลยอะแบบ
คือเซ็ตหวานมาก
แน่นอน เพราะว่าเราเป็นสาว introvert เราจะแบบเรียบร้อย
Hello everyone
Yeah
Minnie PiXXiE ค่ะ เย
อิง้โกะ ALALA
ว้า ว เป็นไงบ้างพี่อิงโกะ
สนุกนะแต่ว่าไม่เหนื่อย
เมื่อกี้เห็นในแบบจอสวยมาก
ขอบคุณครับ
So pretty.
ซีนแรกเป็นไงคะ เมื่อกี้ทำอะไรกันไปแล้วบ้าง
เมื่อกี้เล่นกับแมว
เมื่อกี้เล่นกับน้องเล่นกับแมว แมวชื่อทิกเกอร์
ใช่
ไทเกอร์
ไทเกอร์ทิกเกอร์
แมวชื่อไทเกอร์ค่ะ
ไทเกอร์ค่ะทุกคน
เพราะว่าหน้าตาเหมือนเสือมาก แล้วก็ลายก็เหมือนเสือมาก
Oh yeah
อยาก
ตอนนี้เรากำลังชิลอยู่ค่ะ นี่เหมือนแบบกลับมาเป็นเด็กเลย
เพลงนี้เรามีท่าเต้นไหมคะ แอบแบบโยกโยกเร็ว
นี่ไงมาพอดี
ใช่ ใช่ ปล่อยให้ฉันเข้าไป เดี๋ยวรอติดตามซีนต่อไปเลยค่ะ Let's go Let's go
Insert ไป
Morning ค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับ MV เพลง Introvert แก้ไขได้แล้ว ทำอะไรบ้างเมื่อกี้ทำอะไรบ้าง sync แบบห้ามยิ้ม sync แบบเป็น introvert ไหนทำให้ด้วยนะ อยากอยู่กับเธอทั้งวันเลย ต้องตายิ้ม เอ้ย ตายิ้มแต่ปากห้ามยิ้ม เธอยิ้ม ฉันยิ้ม พวกเรายิ้ม วันนี้หนูดูแก่ไหมอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ
หนูกลัวอยู่กับเด็กเยอะ
น้องอิงบอกว่าเสียใจไม่ได้เป็นน้องอิงแล้ว
เราเป็นสาว introvert แต่ว่าฉันอยากจะอยู่กับเธอทั้งวัน ฉันอินกับเธอมาก ฉันก็เลย introvert แทน introvert นะคะจริงๆแบบว่าคอนเซ็ปต์ MV เขาน่ารักมาก มีแบบ monster ด้วยนะคะ ทำดีมาก ตื่นเต้นอยากเห็นแล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เพลงนี้คือหวานที่สุดตั้งแต่เดบิวต์มาเลยไหมคะ
หวานที่สุดแบบหวานแบบเจี๊ยบเลยอะ
เรามาถามน้องกันดีกว่าว่า introvert concept คืออะไรคะ
คอนเซปต์เป็นแบบสไตล์หวานหวาน fresh แอบเขินๆนิด
แล้วทำไมต้อง introvert คะ
ไทย introvert แต่ฉัน introvert
อ่า
intro อะค่ะ
Hello guys เป็นไงไปถ่ายมายังเมื่อกี้ไปถ่ายมาสวยมาก
ขอรูปอีกทีนะครับ
เดี๋ยวมันยกมือนะ
จะเอาคนไปใส่
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าคนอยู่ข้างใน
อ๋อ เป็นมาทอด
หนูอยากใส่ชุดนี้ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะทุกคน หายใจออก อันนี้เป็นชุดสำหรับอากาศกรุงเทพช่วงนี้เพราะว่าเป็นฝุ่นแล้วต้องปิดแมสนะคะ
แล้วถ้าเขาให้เอาไปไว้ในห้องเอาไหมให้
อันนี้คือยังไม่มีคนนะคะ แต่ว่าเวลาเรามองเข้าไปมันรู้สึกเหมือนมันมองเรากลับมา
ตอนกลางคืนมันจะวิ่งได้
เดี๋ยวรอถ่ายค่ะทุกคน คนละถ่าย
ถ้าชอบเสร็จแล้วรบกวนเคลียร์เพลงด้วยนะครับ น้องๆครับเดี๋ยวจะ
อีฟพักสายตาเหรอ
เมื่อกี้
insert ใช่ไหม พอกว้างๆออกมา
ก็เลยจะถ่ายรูปกับ
โอเค
น่ารักไหม
อันนี้บล็อกพี่เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราถึง ซีนสุดท้ายใน MV แต่ไม่ใช่ซีนสุดท้ายในวันนี้
ทำไมมาอยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะว่าหนูเป็น introvert มอนเตอร์น่ารักมากแต่ว่าสงสารมอนเตอร์นิดนึง
ทำไมอ่ะ
ชนนิดนึง
มองไม่เห็น
ต้องไปโอบมอนเตอร์นิดนึงกำลังมากินข้าวอะไรกันไป
กินปลาสลิด
ข้าวปลาแกะเหรอปลานิล เอาเหรอ ไม่มีใครถูกทั้งนั้นเลย
เอาไปบ้านเรียกปลาแกะ
อ่ะปลาแกะโอเคปลาแกะค่ะทุกคน
ทำไมมันชื่อแกะคือแบบ
เพราะเขาแกะมาให้
อ๋อแกะมาให้เขาฉีกมาให้ไงเราจะได้ไม่ต้องฉีกเอง
ใช่
นึกว่าแบบชีสแบบแกะ
อ๋อ
ปลาแกะ
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าพร้อมทาน
โอเคเสิร์ฟมาเพื่อให้คุณกินอย่างเดียวคุณไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ ใช่
นั่งแกะ โอเค
ใครมองฉันอยู่ ไปนะจานออกไปเลย
สำหรับใครที่มี MBTI เป็น extrovert กับ introvert นะคะ ไม่ต้องแย่งกันเพราะว่าหนูเป็น introvert ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ MBTI ยังไงก็แพ้เธออยู่ดี
เฮ้ย
น่ารักมาก ชอบมาก
เมื่อกี้ได้ยินว่าจะขอน้องเขาเอาไปเล่นหรอ
ใช่แต่ว่าต้องรอดูก่อน ไม่รู้ร้องไหวเปล่า แต่อยากเอาไปเล่นมากเพราะว่าเป็นเพลงแนวใหม่ของ PiXXiE แล้วก็ท่าใหม่ๆ ภาพใหม่ๆ ด้วยจะได้ให้แฟนคลับได้เห็นมุมใหม่ๆของ PiXXiE บ้างเนาะไม่ใช่แบบ ชุดตัด อันนี้จะเป็นชุดแบบ feel สบายๆ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ชอบท่าไหนที่สุด
ชาชาดีนะชาชาชาดีนะมันน่ารักแล้วก็ปนเซ็กซี่นะคะ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเพลง Introvert วันนี้พวกเราสดใสมากนะ
ใช่
ถือว่าเป็นการทำงานที่แบบว่าเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ
ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
ดีใจนะขอบคุณพี่ PiXXiE นะ
เย้เย้เย้ให้โอกาสคนที่ผู้สูงอายุแบบ
น้องเก่งกันมากๆค่ะ แล้วก็ สมคำล่ำลือจริง
จริงสดใส
เด็กสดใส
มี energy อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ทำให้แบบว่าพลังงานทั้งแบบในกองนี้มันสนุกอะแบบอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ตอนต้นรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนอย่างเดิมเลยคือน้องๆแบบ
ดีใจมากๆดีใจมากๆเลยเพราะปกติพวกเราเห็นพี่พี่ PiXXiE อ่ะผ่านงาน festival อะไรวันนี้ได้มาแบบร่วมงานจริงๆครั้งแรกก็ขอบคุณ
เป็นความฝันที่แบบใหญ่มากที่จะได้ร่วมงานกับศิลปินที่แบบเรารัก
You guys are the sweetest sisters.
ทุกคนคะอย่าลืมไปฟัง Introvert กันเยอะๆนะคะ
ก็ search MV เราได้บน YouTube นะคะ search ว่า Introvert ALALA featuring PiXXiE
เย้
อย่าลืมไปเต้นกันด้วยเนาะ มีท่าแบบ ท่าขายเลยเพลงนี้นะคะ ก็สามารถติด #Introvert Challenge ได้เลยนะคะ
บอกก่อนว่าเป็นกองที่แบบว่า energy ไม่หล่นเลยจริงๆตอนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปฟัง Introvert กันเยอะๆนะคะ ฝาก ALALA แล้วก็ฝาก PiXXiE เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชาดีดาชาชาชาดีดา